จ๊ะเอ๋ วันนี้นะ เรามาใช้บัตรกันอีกนี่บัตรเยอะมากมากินฟรี เป็นบัตรของขวัญร้านอาหาร ตอนคริสต์มาสอะจะได้เยอะแม่ย่าให้มาหลายใบหลายที่อันนี้เรามา Red Lobster นะ เดี๋ยวไปให้ดู เดี๋ยวก่อน อันนี้สั่งมาแล้วเครื่องดื่มแก้วยาวใช่ไหม เขาเรียกว่า strawberry lemonade strawberry เดี๋ยวให้ดูเมนูนะ ก็จำไม่ได้ว่าเขามีเมนูแบบแบบปกเป็นแข็งๆแบบนี้ ดูดีเชียร์ไฮโซ ชอบเมนูที่เขามีรูปภาพเยอะๆอ่ะ ดูจากรูปภาพแล้วมันน่ากินไง เห็นไหม พิซซ่านี่ก็น่ากินนะ แต่ว่าไม่ได้สั่ง สั่งอันนี้ไปนี่ อันนี้เป็นแซลมอนกุ้งแล้วก็ lobster ย่างกินกับข้าว แล้วก็ได้สลัดด้วย นี่ มิสเตอร์สั่งอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวรอรอดูแล้วกัน มีของหวานเนี่ย ของหวานก็น่ากิน โอเค เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะแล้ว ก็มีมิสเตอร์ก็ให้ ไอเนี่ย ไอเนี่ย อ่าอะไรวะ มะเขือเทศเยอะแยะเลยอะ่ะ มิสเตอร์ก็ไม่กินไง อดกินนะ แล้วก็อันนี้อันนี้ไม่ค่อยชอบหรอกนะ แต่ว่า เขาทำสดๆ ก็กรอบๆอร่อยดี บิสกิต บิสกิต กินไหม อันนี้แซลมอน กุ้ง กุ้งนี่กุ้ง แล้วก็อันนี้ lobster ของมิสเตอร์เขากินมักกะโรนีนะ โอเค